แล้วก็สวยดีเธอ แบ็คแคท
ตอนนี้เวลา 4:45 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่สวนรถไฟนะ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ
ภูผา
จะไปอีกสวนหนึ่งสวนเปิดใหม่ ชื่อว่าสวน
ภูผาสุ
ภูผาสู่มหานทีนะครับ
สมเด็จ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ เป็นทางเข้าตรงสะพานสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาเปิดแล้วนะ เห็นป่ะ เขายังกั้นอยู่เลย ตอนนี้ผมมา ต้นเดือนมกราปี 2567 นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาเหมือนกันนะ คราวที่แล้วมาตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ตอนนี้เข้าได้แล้วครับ ตอนนี้ผมจะ เข้าเป็นทางเข้าหนึ่งนะ ให้ดูเวลานะครับ เปิดตั้งแต่ตี 5ถึง1 ทุ่มนะครับผม ส่วนนี้ห้ามปั่นจักรยานนะ
ห้ามสูบบุหรี่
ห้ามเล่นพวกสเก็ตอะไรอย่างนี้นะ
ห้ามดื่มสุรา
ห้ามสูบบุหรี่
ห้ามสัตว์เลี้ยง
ห้ามสัตว์เลี้ยงนะ ตอนนี้ แดดกำลังร่มๆกำลังดีเลยนะ
โอ้เขาล้อมรั้วด้วย แปลงเกษตร
ไปทางนี้ไหม เห็นมีสะพาน
ใช้พื้นที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ หรือว่าใช่เหรอ
นี่สะพาน
มีหอดูนก
หอดูนก มีหัตถจันย่า มีห้องน้ำนะ สันนิษฐานว่าอันนี้ห้องน้ำหรือเปล่า มาดูกัน
รอโตนะทุกคนนะ โอ้เขาทำเป็นพืชแบบว่านี่ด้วยนะ
เป็นห้องน้ำหรือเปล่า แต่เหมือนปิดประตูนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็น มันเหมือนคุมไอ้พวกเหมือนพวก
เครื่อง
เครื่องปั่นน้ำอะไรประมาณนั้น
เออ
ไม่ใช่ห้องน้ำนะครับ
ซื้ออย่างนี้ไปดิ เป็นคุมกันนก
ที่นั่งดิ น่ารักดีเด้อ แต่เหมือนจะเตี้ยไปหน่อยนะ
ให้นั่งเหยียดขาได้
นอนก็ได้
กลับนั่ง
วนขวาแล้วกันนะครับ อ๋อ นี่เหรอห้องน้ำเหรอ แต่ไม่
ไม่รู้ว่าป้ายมันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
คือใช่ป่ะ
ก็น่าจะใช่นะ แต่ยังไม่เปิดนะครับ
เออ
แล้วตรงนี้มีดอกกระเจียวนะ อันนี้มาจากไอ้นี่ไง ที่ตัดมาจากตรงเมื่อก่อนที่มันเป็นวังเป็นอาคารน่ะ สวนบัว
อ๋อ
นี่ไง นี่ไงเพื่อนๆน่ะสวยเนาะ
เหรอ
ดูดิ
เออเออเออใช่สวนบัว นาน ประธานแก้มลิง มันอยู่ตรงนี้อัฒจันทร์
แล้วทางนี้มันเข้าได้ปะ
เหมือนจะเป็นข้างหลังไม่ได้
ก็วนออกอยู่ดี
น่าอาจจะไปเจอกันอยู่ดี หอนกแล้วครับหอนกเดี๋ยวดูหอนกเปิดไหม
ถ้าต้นไม้ขึ้นเต็มกว่านี้ก็จะสวยเลยนะจะงดงาม
สวนป่า
ตรงนี้ขอดูนกแล้วนะน่าจะยังไม่เปิดอ่ะไม่มีคนขึ้นไปเลย อันนี้ผมมา วันที่5 มกราคมปี67นะครับตรงนี้เขายังไม่เปิดนะ จะถ่ายให้ดูแล้วข้างในจะเป็นบันไดนะครับไม่ใช่ทางลาดนะ ก็จะเหมือนซิกแซกเนาะ ซิกแซกขึ้นไปข้างบนนะครับ
ใช่ใช่เป็นแบบว่าอย่างเงี้ยใกล้ขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้วน
มันเป็นเหมือนเป็นเขื่อน มันไม่น่าจะท่วมนะน่าจะเป็นเขื่อนมากกว่า อ๋อเปิดน้ำไว้มันก็เลยท่วม
ไม่เขาเปิดน้ำเหมือนรดน้ำต้นไม้แหละแล้วมันก็เลยดูท่วม น้ำมันก็ไหลลงจริง ลงมา แรง ของหล่นทีอุ้ยตั้ม พอดีเลย ถึงแล้ว
ไปเดี๋ยวพาไปดูสไลเดอร์นะตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดินมาดูสไลเดอร์นี่ก่อนนะครับ เขาจำกัดอายุหรือเปล่า <laughs> มันได้หรือเปล่าเนี่ยดูนี้ มันก็เลอะเหมือนกันนะพอสมควร
อะไรนะ
เหมือนเขาทำทางไว้น่าจะ
ไหวเปล่า
มีคนขึ้นแล้วล่ะ โอ้โห ลื่นเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
นั่นไงมีอุโมงค์ด้วยอ่ะให้เล่นได้หรือเปล่า
สำหรับเด็กเล่น ได้ มือถือร่วง
เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ พร้อมแล้วล่ะ เราเตรียมตัวเนาะ มัน
เลยไหล
ติดอะมันติดรองเท้าไงอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ปล่อยดิปล่อยดิ ปล่อยดิระวังมันไหลลงไปเรื่อยๆตั้มต้องเอาขาขึ้น
ก็ลงได้นะทีละนิดนิด จะมาดังมาตรงนี้แหละ เสียงดังไป น่ากลัวว่ะโอเคได้แค่นี้นะ โอ้มันเสียงดัง มันเสียงดังเกินไป โอเคขอบคุณนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะ เรียกว่าสกปรกนิดนึงนะ มันจะมาดังแค่ช่วงประมาณนี้แหละมันแค่เหมือนกับว่าพื้นของเหล็กอ่ะมันยุบแล้วก็ขึ้น โอเคก็ได้เล่นแล้วนะสมใจ อันนี้เป็นละเหมือนเป็น
เขื่อนอ่ะ
อะไรนะ
เป็นเขื่อน
เขื่อนเหรอ ใช่เหรอ
เนี่ยเป็นแบบว่าตัวแบบว่าไอเนี่ยน้ำบาดาลอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะเป็นตัวแบบสูบน้ำอ่ะ
โอ้ ตรงนั้นขึ้นไปเล่นได้ไหม
เบาๆแถวระวังเลอะ
มันจะต้องให้น้ำมันล้นก่อนอ่ะมันถึงจะไหลลงได้
เนี่ยมันล้นมาแบบว่าไอ้นี่ไง มันเหมือนกับอันเนี้ยคือเขื่อนเนี่ย มีจุดปิดด้วยเหรอ
ตรงนี้ยังปิดอยู่ แต่นี้เครื่องเล่นเด็กน้อย
เฮ้ยอันนั้นน่ารัก
นี่ มีสไลเดอร์ด้วยมาเล่นตรงนี้ก็ได้
แปลว่านั้นของผู้ใหญ่ มีดินข้างใต้อ่ะเต็มเต็มมันจะได้ไม่นั่น
Safe นี่ก็จะเป็นเหมือนกลางคืนน่าจะเปิดไฟนะครับเนี่ย ก็เด็กๆหน่อยนะครับก็เล่นได้นะ นี่เป็นรูอะไร อ๋อเป็นที่นั่งชมวิว
ที่นั่งชม
นี่มีที่นั่งนะครับดูวิวตรงนี้ได้ มันเป็นวิวแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอ่ะก็แนะนำให้มาตอนเย็นได้นะครับ จะดีกว่า
กี่โมงอ๋อไปทุ่มหนึ่ง
ปิดทุ่มหนึ่ง
ปิดเลย
โอเคก็จบคลิปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บูดไข่ไก่